สวัสดีครับช่องพ่อลูกจอมกวนมาอีกแล้วนะครับวันนี้มานำเสนอหวยลาวงวดประจำวันที่ 9/9/64 ครับหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันก็เกือบ1เดือนแล้วนะครับ ก็ไม่มีเวลาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ก็จะพามาลงคลิปหวยลาวเด็ดๆนะครับ งวดนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับฟังได้รับทราบนะครับ สำหรับหวยลาวของเราวันนี้นะครับวันนี้หวยลาวของเรา งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับแต่ผมไม่ได้ลงให้นะครับงวดนี้นะครับงวด นี้เด่นนะครับเด่น มาที่7 9นะครับ7กับ9นะครับ ส่วนตัวรองนะครับรองเด่นที่1 8 0นะครับนี่ครับ ตัวรองมาที่1 8 0นะครับ ก็มาจับคู่กันนะครับสำหรับบนนะครับบนก็จะเป็น79 71 78 70ครับ แล้วก็ อีกชุดนะครับอีกชุด ก็จะเป็น91 98 90ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบนนะครับบนนะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ3ตัว ที่จะมานะครับที่จะมาเลข3ตัวนะครับ เลข3ตัวของเราที่จะมานะครับงวดนี้ ก็ ฟันไปที่นะครับ1 7 9ครับ1 7 8ครับ1 7 0ครับ เลข3ตัวนะครับประมาณนี้เลย ส่วนล่างนะครับล่าง นะครับล่างเน้นเน้นเลยเน้นนะครับเน้น ล่างเน้นนะครับเน้น ที่7ครับ เน้นที่7นะครับเน้นดอกจันให้ก่อนนะครับ7เลยนะครับ ก็จะเป็น 71 70 ก่อนนะครับ 70 71 7 7 7 8 7 9 ครับอันนี้ล่างนะครับล่างนะครับเน้นล่างนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ฟันเลยนะครับใครชอบวิ่งนะครับวิ่ง 7นะครับ7มาแน่นอนครับ100%ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบหวยลาวนะครับช่องพ่อลูกจอมกวนก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับก็นำข้อมูลดีๆมานำเสนอ พ่อแม่พี่น้องชาวหวยลาวทุกคนนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับแต่ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขของหวยลาวนะครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับงวดที่ วันที่ 9/9/64 นะครับที่จะถึงนี้พรุ่งนี้นะครับเจอกันนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ